ครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน มาพบกันมื้อนี้นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเนาะคลิปก่อนบ่มีเสียงนะครับ ก็บ่เป็นหยังดอก เป็นเลขล่างนะที่ลงให้นะครับมันบ่มีเสียงก็เบิ่งเอานั่นละเบิ่งหนังใบไปนะครับบ่ ถอดไมค์แล้วมื้อนี้ไมค์ไปถึกมือไปถึกไมค์ปุ่มไมค์นะครับปุ่มเสียงมัน ก็เลยบ่มีเสียงนะก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับก็เป็นเด่นตามนี่ละเป็นหวยใหญ่ล่างนะยังมีเวลาอีกเดี๋ยวสิมาตัดให้มันหน่อยกว่าเก่านะครับ เอาจัก 3-4 ชุดนะครับ 3-4 ชุดก็พอนะครับเลขใหญ่ก็ได้เลขรัฐบาลเฮา แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิเอาหวยลาวนะครับ หวยลาวพัฒนามาฝากก่อนเพราะว่ามันออกมื้อแลงนะครับ ออกมื้อแลงนี่ หวยลาวพัฒนาเด้อ เด่น2ตัวให้เด่น9กับ4นะครับ นี่มันก็เอียงไปอีก หรือสายตาเอียงเราบอก <laughs> เด่น9กับ4นะครับเป็นตัววิ่งตัวรูดสายวิ่งสายรูด นะ ให้9กับ4ไป ถ้า9มานะครับ <coughs> ให้เป็น29 39 29 39 49แล้วก็89นะครับ ถ้า4มา <coughs> ถ้า4มา42 43 44แต่47นะเอาลาวพัฒนานี่บ่เอาหลายนะครับเอาจัก8ชุด8ชุดบนล่างนะ เน้นล่าง เด้อ ให้เน้นล่างนะครับเน้นล่างกันบนไว้ ถามว่าตัวเน้น ถ้าผู้มีกำลังก็รูด9นะ เด่น9กับ4เนาะแล้วว่าไปติดดับติดเด่นหยังก็ว่ากันไป ให้หางเดียวนะครับ เม็ดเดียวแขนแขนให้39จักสิมาบ่มา ก็ลองเบิ่งนะครับแต่พวกนี้ก็ให้ซื้อไว้เบิดนั่นละเลข8ชุดนะครับ เป็นหวยลาวพัฒนามือแรกมันก็ออกแล้วล่ะ นะ แต่ว่าสูตร ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งปานใดเนาะ เอาหน่วยล่างบวก10บนซื่อๆก็ได้ละมั้ง <laughs> นะครับสูตรมัน หลายสูตรอยู่ ผมจดใส่กระดาษน้อยไว้ นะบ่ได้ลงไอ้ใส่ไอ้อันนั้นใหญ่ให้นะครับ ผู้บางคนก็มี ที่ซื้อผู้บางคนก็บ่มีที่ซื้อนะหวย ลาวพัฒนานี่ก็หลายผมก็เลยบ่ค่อยได้ลงเป็นสูตรให้เบิ่งปานใดเนาะ ตัววิ่งรูดก็ให้ไปแล้วเด่น เอา8ชุดนี่ละนะครับมื้อแรกมันก็ออกกันละหวยลาวพัฒนา เดี๋ยวจะมาว่ากันกับ เรื่องหวยใหญ่ หวยใหญ่นี่เลขบนบ่ทันได้เฮ็ดให้อยู่เด้ ได้เฮ็ดให้แต่เลขล่างแล้วก็บ่ทันได้ตัดคักอยู่ ผมก็เบิ่งอยู่ดอกคอมเมนต์ก็ได้นะผู้ลางคนก็มัก บ่คือกันแล้วเนาะคันมักคือกันเบิดมันก็ได้ <laughs> นั่นเบิดละ แต่83 84ผมตัดออกแล้ว9นี่ยังบ่เด่นปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็นั่นล่ะเป็นตัวรองนะ สูตรเลขล่างผมก็ได้บอกไปแล้วมั้ง เลขล่างนี่มันบ่ได้ยาก เป็นหวยใหญ่นะหรือว่ามันสิยุ่งกันบ่เอาจังใดดีเฮา สิเอาที่เอาหวยลาวก็คือหวยลาวไปโลดบ่ เดี๋ยวผมบอกสูตรหวย ใหญ่สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก่อนก็ได้เนาะ ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนั่นแหละถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็สิฮู้นะครับ ก็ยังคงเป็นอันนี้แหละ หลักร้อยครั้งที่1เพิ่ม1ลด1นะได้เท่าไรก็ให้เพิ่มให้ลดเอานะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่เข้ามาเบิ่งใหม่นะ ได้5ก็เพิ่มลดเอา5ก็เป็น4 5 6นะ2ลดก็เป็น1เพิ่มก็เป็น3ก็เป็น1 2 3ออก5 3ไปสี่นะ1มันก็มาตรง8งวดนี้หลุดเด้ งวดนี้ ได้1 2 3ออก8 3กับประมาณนั้นแหละเลขง่ายก็ได้แล้วก็อีกสูตรหนึ่งกับพันบวกพันนะครับ พันบวกพันได้เท่าไหร่ให้เพิ่มให้ลดนี่แหละผมเขียนใส่ไอ้นี่ไว้ให้แล้วนะครับ สูตรมันก็ได้แต่ว่าไอ้พี่น้องที่ว่าอยากเฮ็ด <coughs> เบิ่ง อยากลองเบิ่งว่าผม เอามาแบบใดน่ะนะพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับก็บ่มีหยังหลายนะ เลขก็ได้ มันยังมีเวลาหลายมืออยู่ดอก ลงแหงลงหลายพี่น้องสิเมาตัวเลขสิมึนตัวเลขนะครับเลขใหญ่นี่ก็ได้ผู้ลางคนก็หวยสัตว์มื้อละ3คลิปแต่ละคลิปนี่มีเลข9ตัว9ตัวเสียที่เลขออกนี่บ่ หายากจับยากคือกันแล้ววะแต่ว่าผมสิลงเป็นคลิปแค่คลิป2คลิปแล้วก็เขียนตัวเลขให้เลยแบบลาวพัฒนานะครับ เลขบนก็ได้ <coughs> เลขล่างนี่ก็ลงไปแล้วล่ะเดี๋ยวจะตัดกัน <coughs> โอ้ยไอ้กับปานนั้น ก็เอาตามนี้นะครับหวยลาวพัฒนาก็ได้บ่ขอ เวลาพี่น้องหลายปานใดดอกมันเสียเวลาเอาสั้นๆจ่อๆสิล่ะลองเบิ่งนะ มักตัวใดหรือว่าฝัน ยังก็ว่ากันไปนะ ก็เลขหุ้นเลขเงินก็มีเบิดนั่นล่ะอยู่ในกลุ่มก็ได้ผมก็ลงให้อยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้ดาวโจน ดาวเจินอิหยังก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสั้นๆสวัสดีครับ